งั้นเราเลือกเป็นแบบเหมือนเดิมแล้วกันเหมือนอันเมื่อกี้เนาะนะครับก็คือเป็น
ค่ะ
Metric Graph ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่ตัว M6 ที่เราต้องการนะครับเราก็หามา นะอนุญาตจะดูยากนิดหนึ่งนะหาก่อน นี่ครับ M6 คูณ 1.0
ค่ะ
เห็นไหม
อือฮึ
เกลียวมันก็จะสร้างขึ้นมาแบบนี้เลย นะครับซึ่งระยะเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้เขายาวกี่มิลตามแนวเส้นอย่างเงี้ยสมมุติเอาเท่าเดิมเป็น5มิลแล้วกันประมาณนี้
อา อือฮึ
พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดเครื่องหมายถูก1ครั้ง มันก็จะได้เกลียวที่เป็น3มิติแบบนี้เลยเห็นไหมครับ มันจะแตกต่าง
สมจริงมากขึ้น
ใช่แตกต่างจากเมื่อกี้ที่มันเอามาแปะเฉยๆเนาะ
ค่ะ
ครับแต่ทีนี้เดี๋ยวผมลองเอาไปออก drawing ให้ดูที่ผมบอกว่ามันไม่เหมาะกับการออก drawing ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นเส้นดำๆขีดอยู่บน drawing ด้วย นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน7วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ แน่นอนเช่นเคยนะคะ อยู่กับเรียวพิวรี่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรียวก็มากับ support สุดฮอตของเราขอต้อนรับพี่ปอด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
พี่ปอคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือวันนี้เราจะมีหัวข้อเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากกับแฟนๆรายการของเรากันบ้างคะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็เป็นคำถามที่ มีมาตั้งแต่ยุคแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงฮิตอยู่ก็คือเรื่องของการทำเกลียว
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
พวกเกลียวน็อตต่างๆหรือว่าจะเป็นพวก stud ยึดอะไรเงี้ยพวกเนี้ยวิธีการทำเกลียวว่ามีแบบไหนบ้าง
ค่ะ อะฮะ
ณปัจจุบันนะแล้วตั้งแต่เวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างยังไงก็เดี๋ยวจะมาลองทำให้เพื่อนๆดูกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะโอเคก่อนที่เราจะให้พี่ปอไปลุยหัวข้อในวันนี้นะคะต้องไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
ลืมตาได้แล้ว
โอ้ฉันบินได้ คุณจะคอยอยู่กับฉันแบบนี้ไปตลอดใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้ว
ถ้าฉันเกิดปัญหาต้องการคุณกลางดึก คุณจะรับโทรศัพท์ฉันใช่ไหม
ต้องรับสิ
ถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คุณจะคอย support ฉันแบบนี้ตลอดไปใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้วในเมื่อคุณไว้ใจผมแล้วผมก็จะดูแลคุณให้ดีที่สุด
ดูแลดีจริงๆครับ เพราะเราเป็นตัวแทนจำหน่าย SolidWorks และโซลูชันด้านการออกแบบครบวงจร ไว้ใจให้ ApplicAD ดูแลคุณสิครับ
อืม
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะ อย่างที่พี่ปอได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ กับเรื่องของเกลียวเนาะที่ว่าเป็นเรื่องฮอตฮิตที่ ฮอตกันมาแบบยาวนานตั้งแต่ยุคแรกจนถึงยุคนี้
อา
โอ้โห
ครับผม
ฮอตสุดๆขนาดนี้ค่ะพี่ปอต้องให้พี่ปอแบบว่าไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปดูหน้าจอผมเลยนะครับ
ค่ะ
ก็นะครับวิธีการเขียนเกลียวเนี่ย มันก็จะมีทั้งหมดหลักๆเนี่ยประมาณ3วิธี นะครับ1เลยนะครับก็คือการเขียนให้
ค่ะ
ให้เป็นลักษณะของสัญลักษณ์บอก แต่ว่าไม่ได้โชว์เป็นสามมิติจริงๆ นะวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ใช้อย่างแพร่หลายที่สุด
อือฮึ
เนื่องจากเวลาไปออก
ค่ะ
drawing หรือแบบสั่งผลิตเนี่ย มันจะ
อือฮึ
ไม่เป็นเส้นดำๆ คือมันทำให้ช่างเนี่ยดูง่าย
ค่ะ
เนาะทีแรกคือสมมุติตัวอย่างเนี่ยผมอยากจะเขียนเป็นน็อตนะ M6 แล้วกันเนาะประมาณขนาด
ค่ะ
6 มิลนะครับ ยาวสัก 20ตัวอย่างประมาณนี้ก่อนนะครับ คำสั่ง cosmetic เนี่ยปกติที่เราทำเกลียวเนี่ยเราก็จะสามารถ search จากช่องบริเวณนี้ได้เลยนะเราพิมพ์แค่บางส่วนก็พอนะครับ
อือฮึ
เลือก cosmetic ขึ้นมานะ cosmetic ก็คือเหมือนตกแต่งอะเนาะก็คือไม่ได้เป็น thread จริงๆ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นเกลียวจริงๆนะครับ
อือฮึ
เราก็เลือกนะครับจุดเริ่มต้นที่เราต้องการจะวางเกลียวตัวนี้เข้าไปนะครับ เราก็เลือกไปเลยตรงขอบนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกมาตรฐานได้นะครับ ว่าเราจะใช้มาตรฐานเป็นแบบหน่วยนิ้วหรือว่าหน่วยเมตริกพวกนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็มาเลือกไซส์ครับว่าเราอยากได้ไซส์ไหนอย่างตัวอย่างเนี่ยผมเป็น
อืม
M6 คูณ 1.0 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
กดติ๊กถูกไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับเขาก็จะสร้างเป็นเกลียวขึ้นมาให้ดูว่าโอเคนี่เป็นระยะของระยะ pitch ของเกลียวนะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันโชว์เป็นกราฟิกบนตัวเนื้อสามมิติด้วยเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดมันได้นะคลิก detail เปิดนะครับ Shade Cosmetic Thread ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
กดโอเคเข้าไปนะครับ มันก็จะเห็นเป็นเกลียวขึ้นมาเห็นไหม
อืมค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่แพร่หลายที่สุด เพราะว่ามันจะไม่กินทรัพยากรเครื่อง
อา
สังเกตเห็นมันจะแค่เป็นเหมือน texture มาแปะไว้เฉยๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติเราจะเอาไปออก drawing ใช่ไหมครับบอกออกแบบสั่งผลิตปุ๊บเนี่ยเราก็ อาจจะ save ก่อนนะ save ก่อน save ที่1นะ
ค่ะ
เราก็จะไปออกแบบสั่งผลิตใช่ไหมทีนี้เนี่ยพอในหน้าของ drawing เนี่ยเขาก็จะออกให้อัตโนมัติเลยตรงที่ว่า เขาจะบอกว่า ตัวเกลียวเนี้ยมันมีขนาดเท่าไหร่เห็นไหมครับสังเกตเห็นไหมมันจะ auto ให้เลยแบบนี้เลย
อือฮึ
อันนี้คือการวิธีบอกเกลียวแบบแรก ครับ
ค่ะ
สังเกตว่าในหน้าของ drawing ก็จะเป็นกระบอกธรรมดาที่ไม่มีเส้นและเพื่อให้ง่ายต่อการดู
อะ ค่ะ
เนาะแล้วก็อันนี้ก็คืออัตโนมัติบอกมาที่ผมบอกไปก็จะเป็นลักษณะของเกลียวที่เราทำไว้
ค่ะ
นะครับนี่คือวิธีแรก
อันนี้ อือฮึถือว่า basic สุดไหมคะ
basic สุดเลยแล้วก็ทำง่ายสุดแล้วก็ใช้คอมที่ไม่ต้องแบบว่าสเปคสูงมากด้วยเพราะบางทีเกลียวเนี่ย
ค่ะ อืม
ทำให้คอมค้างก็มีมาเยอะแล้ว <laughs> นะครับ
อาโอเคค่ะแต่เครื่องเราจะไม่ค้างใช่ไหมคะพี่ปอ
ซึ่งเราจะไม่ค้างเราจะอยู่จนจบได้ <laughs> โอเค
โอเคค่ะ
ทีนี้เรามาดูวิธีที่2สมมุติว่าผมมีเกลียวเหมือนกันนะครับแต่รอบนี้สมมุติเรามีงานที่เราจะต้องไปนำเสนอลูกค้าแบบ
ค่ะ
present เนาะต้องการความสมจริงสมมตินะครับ
อือฮึ ค่ะ
อันนี้ผมทำ solution เหมือนเดิมทุกอย่างนะ6 มิล ครับ ก็กว้างออกมา20
อืม
นี้เราต้องการให้มันมีความสมจริงยิ่งขึ้นอีกวิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือตัวคำสั่ง
ค่ะ
thread ครับ
อือฮึ
THREAD thread ครับ thread ตรงนี้เลยก็คือจะไม่มีคำว่า cosmetic นำหน้าว่างั้นเถอะนะครับ
ค่ะ
คำสั่งนี้มันเป็นคำสั่งที่มีมาเป็นใหม่แล้วกันเรียกว่าใหม่เพราะว่ามันจะมีตั้งแต่เวอร์ชัน2016 เป็นต้นมา
อืมค่ะ
คือถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยจะใช้ไม่ได้ แต่วันนั้นจะต้องใช้วิธีการแบบวาดสามเหลี่ยมแล้วก็ตัดเองด้วยมือนะ
อา อ๋อ
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ว้าวมากสมัยนั้นยุคนั้นคือแบบว่าอันนี้คือสุดแล้วนะฮะปังสุด
อะฮะในยุคนั้น
นะครับใช่ในยุคนั้นคือสุดยอดเลยเพราะว่ามันทำให้อัตโนมัติเลยครับเดี๋ยวดูกันว่าทำไงเนี่ย
ค่ะ โอเค
เราก็กดคำสั่งมาปุ๊บเนี่ยเราเลือกจุดที่เราต้องการวางใช่ไหมครับ
ค่ะ
เห็นไหมมันสร้างเกลียวให้เองเลย
อืม
นะครับเราก็สามารถเลือกได้เหมือนเดิมครับว่าเราจะเอาเป็น type แบบไหนก็จะมีแบบมี
ค่ะ
die ก็คือการทำเกลียวใน
อือฮึ
เนาะส่วน taft เนี่ยก็คือการทำเกลียวนอกก็คือเป็นลักษณะของน็อตอะก็คือเป็นเกลียวตัวผู้
ค่ะ
นะฮะ
อือฮึ
งั้นเราเลือกเป็นแบบเหมือนเดิมแล้วกันเหมือนอันเมื่อกี้เนาะนะครับก็คือเป็น
ค่ะ
metric taft ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่ตัว M6 ที่เราต้องการนะครับเราก็หามานะอนุญาตจะดูยากนิดหนึ่งนะหาก่อน นี่ครับ M6 คูณ 1.0
ค่ะ
เห็นไหม
อือฮึ
เกลียวมันก็จะสร้างขึ้นมาแบบนี้เลย นะครับซึ่งระยะเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้เขายาวกี่มิลตามแนวเส้นเงี้ยสมมติเอาเท่าเดิมเป็น5มิลแล้วกันประมาณนี้
อา อือฮึ
ครับ พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดเครื่องหมายถูก1ครั้ง โอ้ขออภัยฮะขออภัย แป๊บหนึ่ง โอเคเมื่อกี้เขาฟ้องว่ามันฝังเข้าไปข้างในมันทำไม่ได้
อือฮึ
เราทำให้มันเป็นขยายออกมาข้างนอกอ่ะมันก็จะได้เกลียวที่เป็น3มิติแบบนี้เลยเห็นไหมครับ
อาค่ะสมจริงมากขึ้น
มันจะแตกต่าง ใช่แตกต่างจากเมื่อกี้ที่มันเอามาแปะเฉยๆเนาะ
ค่ะ
ครับแต่ทีนี้เดี๋ยวผมลองเอาไปออก drawing ให้ดูที่ผมบอกว่ามันไม่เหมาะกับการออก drawing ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นเส้นดำๆขีดอยู่บน drawing ด้วย นะครับ
เรามาลองดูเส้นดำๆที่ว่ากันนะคะว่าจะเป็นแบบไหน
นี่
อา
มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันก็คือแล้วก็มันจะไม่
ค่ะ
auto บอกเป็นลักษณะของตัว M6 1.0 เหมือนที่เมื่อกี้ที่ผมโชว์ให้ดูเนาะ
ค่ะอือฮึ
อันนั้นคือเรา auto เลย อันนี้เราต้องมานั่งใส่เอง ซึ่งพอใส่เองปุ๊บมันก็จะมีบอกด้วยว่าเป็น M6 ต้องมานั่งพิมพ์เองอีก อันนี้ข้อแตกต่าง
อือฮึ
เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะสั่งผลิตเนี่ย ยังไงแบบเนี้ย มองง่ายกว่าเห็นไหมครับ แล้วก็มีคำสั่งพวกนี้ครบครันด้วย
ค่ะ
ก็คือจะบอกไปเลย
อา
M6 1.0 เป็นชีตแบบไหน machine มาอะไรเงี้ยครับพวกเนี้ยก็จะง่ายกว่า เนาะแต่ถ้าเอาความสมจริง อันนี้ก็จะสมจริงกว่าเนี่ยเกลียวมันยังไม่เยอะมากไงลองสมมุติเราซูมไกลๆเนาะเป็นแบบกระดาษ
อืม
A4 เนี่ย สังเกตเห็นไหมครับว่ามันเป็นแบบมันเป็นเส้นๆดำๆแบบเป็นปื้ดๆอ่ะ
อือฮึ
มันก็ทำให้ดูยากแล้วก็
อา ค่ะ
ถ้ามันเยอะๆอ่ะมันจะทำให้คอมเราค้างได้
โอเค
อันนี้ก็คือเป็นข้อแตกต่างแล้วกันนะครับ
อือฮึ
กับการทำเกลียว
ค่ะ
โอเคอ่ะก็จะประมาณนี้ครับในเรื่องของการทำเกลียวก็คือจะมี2วิธีหลักๆวิธีที่เป็นแมนนวลผมขอตัดทิ้งไปแล้วกันเนาะเพราะว่ามัน
ค่ะ อือฮึ
มีตัวนี้มาแทนแล้วอะนะสมัยก่อนก็จะมีการสอนแบบที่มันเป็นสามเหลี่ยมทำแมนนวลนู่นนั่น
อา ค่ะ
ซึ่งถ้าปัจจุบันเนี่ยผมว่าใช้อันเนี้ยเหมาะสมกว่านะครับผม
อา โอเคค่ะก็ถือว่าเป็น2แบบที่พี่ปอได้นำมาฝากกันเรียกว่าการใช้งานเนี่ยก็แล้วแต่ความต้องการไหมคะพี่ปอ
ใช่ครับก็แล้วแต่ความต้องการแต่อย่างที่บอกนะผมเน้นสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ แบบแรกเนี่ยจะเหมาะสมกับการใช้งานจริงสั่งผลิตมากกว่าเพราะช่างสั่งผลิตเขาจะดูง่าย
ค่ะ อือฮึ
แบบที่ 2เนี่ยเหมาะกับการนำเสนอเน้นความสมจริงเป็นหลักนะครับ
ค่ะ อืม อาโอเคค่ะวันนี้พี่ปอก็ได้มาเคลียร์ให้เราฟังแล้วแหละเรื่องของเกลียวนะคะยังไงก็ถือว่าลองไปปรับใช้กันดูค่ะตามความต้องการของแต่ละคนเลยนะคะวันนี้ค่ะรายการเรียนกัน7วันทีของพวกเรานะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะยังไงก่อนจากกันนะคะอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกด
ครับ
Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากทาง ApplicAD ของเราค่ะวันนี้เปรียวและพี่ปอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ